กลับมาเงาอีกแล้วนะคะตั้งแต่มีแม่บ้านเนี่ย นะคะ
ฉันไม่มีทำไมลื่นอ่ะ
เอาเจ๊ขยันไงเจ๊ใช้แมงสาบถู
อ๋อ อ๋อ
เสร็จแล้วเจ๊ลงผ้าอีกนะ
โอ้โห
แมงสาบไม่สะอาดเจ๊ลงผ้าอีกนะ
โอ้โห โอเค
ถูตั้งหาก
อ่ะโอเค
อะไรก็ทำได้ถูพื้นนะไม่ได้รังเกียจแต่ว่าเราแมวอ้วกเนี่ย ทำใจลำบากขนนะ1 นาทีนะคะรออีกแค่15 วินาที
วอร์มก่อนนะคะวอร์ม
วอร์มก่อน
เมื่อกี้เรายืดเหยียดไป
ใช่ เอิบเอิบเอิบ
ยังไม่เลิกนะทุกคน
ยังไม่เริ่มยังวอร์มอยู่เลย เฮิบ
รอคนด้วยฝากแชร์ด้วยนะคะใครแชร์แล้วกด2เข้ามานะหรือใครเป็นคนใหม่ยังไม่เคยได้ลิงก์ YouTube จากเราสองคนนะคะให้พิมพ์คำว่าใหม่นะ
ต่อไปนะคะชกบน
ค่ะ
ชกบนเฉยๆชกวอร์มไปอีก1 นาที ท่าง่ายๆก่อนกัน นะคะ ถ้าเราจะง่ายๆค่ะตามอายุนะคะตอนนี้ก็คือเท่านี้แล้วนะ
เออ
เดี๋ยวดูตอนแบบ55หรือ60นะคะ
คือวัยเฉียด 50แล้วอะไรแบบ
ง่าย จะง่ายขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ง่ายขึ้นเรื่อยๆอีกหน่อยจะออกกำลังกายท่านอนอย่างเดียวค่ะ <laughs> นอนทำ
อ้าวแต่ว่าคนเขาชอบนะเขาบอกว่าเพจเก๋อะคน คนแบบอายุเยอะก็ทำได้อะไรเงี้ยทำตามได้ง่ายอะ
ใช่
ถ้ามันง่ายไง
แล้วดูนะ75ซินดี้ยังออกไหวซินดี้จะออกแบบท่านอนนอนเฉยๆนอนทำแล้วก็อาจจะมีบางวันที่ว่าแก่มากแล้วอิ่มอาจจะหลับไปเลยไม่รู้ตัวแล้วบอกมากตื่นขึ้นมา
นอน ทำ ไปไม่ตื่นนะ
ก็ตอนนั้นไลฟ์ยังมีอยู่ซินดี้อาจจะหลับได้อะตอน70ยิตเนี่ย อ่ะ1 นาทีแล้ว
โอเค
เตรียมตัวเริ่ม
เตรียมตัวนะคะสวัสดีคุณนฤวรรณค่ะ
จิบน้ำก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวนับเดี๋ยวไม่มีแรงนับกินก่อน
อ๋อให้ดื่มน้ำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวไม่มีแรงนับ
โอเค อ๋อ พร้อมกันไหมพร้อมกันไหมหัวใจมาแล้ว เก๋นะบอกทุกคนเลยว่า คาร์ดิโออะไรไม่เหนื่อยหรอกนี่แหละ
เนื้อ
นับเหนื่อย
ถ้าใครรู้ตัวว่าเผาตับกินชานะไม่งั้นเผาผลาญดีไม่เท่าเราเพราะพวกเราเป็นสายที่มีกล้ามเนื้อแล้วเขาคุณน้อยกินชานะเพื่อที่เผาผลาญได้มากขึ้น
ค่ะ
40% ได้เท่าเราไง
ค่ะ
ไม่ใช่บอกออกแบบเดียวกันแล้วเผาผลาญเท่ากันนะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ระดับการเผาผลาญแต่ละคนไม่เท่ากัน
นั่นแหละอ่ะมา
นะคะ โอเคเตรียมตัวนะคะท่าแรกนะคะท่าแรกนะ
เตรียมตัว
Easy walk นะเตรียมตัวนะ 3 2 1 ไป
ขวาก่อน 1 ไป 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ไปเรื่อยๆอ่ะข้างขวาจิกโกนะคะข้างซ้ายนี่เด็กสตรีวิทย์นะคะ ข้างขวาเด็กวัฒนทองนะคะอันนี้ไม่ใช่ขวานี่วัฒนทองนะคะดูท่านะคะซ้ายเนี่ยนะคะ แต่ก่อนคอมเมนต์กันประจำนะคะ
เออ
นะเด็กวัฒนทองก็คอมเมนต์ว่ายายศรีวิกรมองหน้ามีปัญหาหรอ
ใครจะกล้าหือกับพี่
อะหมันไส้คือ
ใครจะกล้าหือ
หมันไส้ถือแต่คิตตี้
อิจฉาเขาดิแหม
เออ
เออ อ้าวไปแล้ว
เอ้
ฮู้
ไป
แขนก็ไม่อยู่นิ่งนะคะเรา
ไป ลุย
อยากไปด้วย ไป คาร์ดิโอสูงวัย
ไปแล้ว5 2
2นะคะแขนหน้าก้าวชิดอย่างนี้นะคะ
ใช่ขวา
ไป ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบ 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 ไม่ถอยเท่ากันเธอดูตัวใหญ่นะ
อะไร
เดี๋ยวเธอตัวใหญ่นะ กลัวชนใช่ไหมกลัวชนใช่ไหม
เออ
ไปเท่าใจก็กลัวหลุดกรอบนะ แล้วตีนเหยียบกันด้วยเนี่ยเห็นไหมตีนมันเหยียบกัน
ถอยไปถอยไป
เออ อันนี้ค่ะอันนี้มันอยู่หลังนะคะ
ไป
ไป
เร็ว ใกล้แล้ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ครบ6ท่านะทุกคนเหนื่อยแน่นอน
ฮึบ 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 ฮึบตอนแรกเราว่าจะทำคู่กันได้ดูดิไม่พออีกแล้ว เลยสลับขึ้นสลับลงอีกแล้ว
อ้าวโอ
เฮ้อ
เค
เตรียมตัวตอนหลัง
อ่ะไปท่าที่ 3
อ่ะ ขาขวาก่อนนะคะ2 1และ0ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บถอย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 แล้วขึ้นตัวไปด้านหลังนะคะไม่ใช่อยู่กับที่แล้วเข่ามันทิ่มไม่เอานะ อ่ะตามเท้า ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบเหมือนแบไตท่าแบไตท่าแบไตค่ะ ฮึบ ไปเลย
ไม่ใช่แบบเบอร์นะ
ฮะ
ไม่ใช่แบบเบอร์
แบเบอร์
แบไตนะ
แบไตแบไตรุ่นนี้ไม่รุ่นนี้สับต้องแบบโบราณนิดหนึ่ง แบเบอร์นี่วัยรุ่น ไป
ไก่แล้ว20
ไป
วิสุดท้าย
กางเกงเราก็ขาสั้นสีดำไม่ได้นัดหมาอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ
เก๋มากนะวันนี้
ฮึบ ฮึบ
เรื่องของเรื่องคือจะเช็คกับเมเบอร์
ฮึบ
มั่ววันเสาร์
5 4 2 1และ0อ่ะ
เคอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะเป็นท่ายิงธนูนะคะ
ยิงขวา
อ่ะโอเคไป
เล็งท่าเล็งผู้ชาย
ไม่ต้องแล้วมั้ง
กลับมา
นี่ต้องใช้แหแล้วล่ะยิงไม่ได้แล้ว
ฮะ
แหแล้วล่ะ แหมันจะได้มาเยอะหน่อย
เอากระบองตีหัวเขาทำ โอ้ยฉันอยากจะเกิดช่วงแบบมายุคหินจังเลยชอบผู้ชายคนตีหัวเขาทำ
โอ้โห
ลากเขาทำ
พี่จะเป็นมนุษย์หินฟลินท์สโตน
ใช่
อ้าว มา
ก่อนเอาไว้ผมเรียกเจว่าเอมม่านะ
อ๋อ
เจอ เหมือนเอมม่าเขาบอก
โตขึ้นก็เป็นอาจุมาแทน จากป้าผันมาเป็นอาจุมาไป
ยังจำทรงผมบอกว่าซาลาเปาเจ๊ค่ะข้างหนึ่งเบี้ยวๆได้ปะ
เออใช่
ทรงผมเอมม่า
จำได้ อ้าว
ไม่รู้ว่าใครเข้าฝันให้ใช้ไว้ทรงนั้นเนาะไม่รู้ใครฝัน
อ้าว
ฮึบ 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 ฮึบ
โอเค ไปขาไปหลัง
เต็มตัว ขาไปหลังมือขึ้นบนขาขวาก่อนนะ
ค่ะ
ไปหนึ่ง ไปทั้งแทงทั้งแทงนะคะถ้าคุณจะต้องรู้สึกว่ามันโดนท้องล่างนะไม่งั้นคุณไพ่ขาผิดนะอย่างงอเข่าจิ้มนะ ฮึบ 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 วันนี้จริงๆจะข่มน้องเก๋ว่าวันนี้ฉันตุ้มนะ แต่ว่านางข่มกลับฉันก็ตุ้มอย่า
ใส่สองตัว
แต่ ของเรา
เวลาเราจะทำอะไรเราต้องทำคล้ายๆกันหน่อย นะ เดี๋ยวมันจะมีข้อแตกต่าง
ฉันก็จะเฉลยนะว่าข้างในฉันเป็นชุดว่ายน้ำมีฉันก็สองชั้นอย่าฉันได้แพ้ นางไม่ได้เลยนางแบบว่าไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่า
ขิงกลับ
ขิงกลับ ไปเรื่อย
สุดยอดอ่ะ
ๆท่านี้เหนื่อยนะ
โอ้โห ทำไมเราเลือก1 นาทีเนี่ย
ฮะ
ทำไมเราเลือก1 นาที เมื่อยแขนมากเลย โอ้
ฮึบ
โอเค เอาไปนะคะอุ๊ยท่าแขน2 อันเลยอ่ะ
ระวั
ไป
งผิดปะเนี่ย ตากจักรแล้ไงแล้วก็สองท่าก็ตากจักรแล้ให้เฮ
ไหวไหมเนี่ย แขนนี่จะยกไม่ไหว
อันนี้เตะให้โดนตูดด้วยนะจ๊ะ ฉันดึงลงเธอดึงขึ้น
ทำไมมันจะยกแขนอ่ะ
ตกลงว่าต้องดึงลงหรือดึงขึ้น
ฮะ
ดึงลงหรือดึงขึ้น เจ๊ก็ดึงลงเจ๊ก็ดึงลง
ยังไงอ่ะ นี่ อ่ะ
ดึงลง
อย่างนี้
ดึงลงเธอก็ดึงขึ้น
ไม่แขนกับขาคือขาไปไหวไงแขนมันไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องสลับเนี่ย
เออ
โอ้โห
เธอไปพื้นมาใช่ไหม เธอไปแพงมาใช่ไหมถึงแบบปวดแขนนะ
เออตอนนี้ทั้งแขนทั้งก้นเลยไปหมด
เดี๋ยวสลับ
อ่ะ พอ
แล้วหยุดทำไมไม่หยุด
จบแล้ว จบแล้วเสร็จแล้ว
จะเล่ stop ดิทำไมมันเป็นช่วยดูหน่อยว่ามันขึ้น
ทำไม ใจเต้นตุบตุบตุบ
มันมี6มัน7ตั้งใหม่
ไหวไหมไหวไหมวันนี้6 ท่านี้นะคะ
6 อ่ะตั้งใหม่ 6
โอ้ เหนื่อย
อ่ะ
นั่งก่อน
กินก่อน
เออไม่ไหวแล้ว
ให้พักก่อน ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่มาถึงนะคะ เราเป็นอาหมวยใครเป็นอาหมวยยกมือขึ้น
อาหมวย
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 ไอ้นี่อาหมวยเล็กนะของบ้านนี่หมวยใหญ่ของบ้านนะคะแต่อายุ คือกัน
อืม
ถ้าใครเรียกอาหมวยจงแบบดีใจนะคะเพราะว่าไม่อีกไม่กี่ปีเขาจะเรียกอาม่า
ไม่เอา
เอ้าเธอมีลูกแล้วลูกเธอโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่เอา
อีกหน่อยลูกมีหลานเขาต้องเรียกเราอาม่านะ
เออใช่อาม่าแต่ตอนนี้ยังไม่อยากเป็นอาม่านะคะอยากเป็นอาหมวยก่อนนะ นี่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเทศกาลใช่ไหมเนี่ย
เป็นไง เทศกาลตรุษจีน
อ่า
นะคะเราก็คือแบบถึงเวลากินเราก็กินจริงจังนะ
อ่า
มีอะไรบ้างซาแซ หมู
หมูเห็ดเป็ดไก่
ปลา อะไรไม่รู้
ครบทุกอย่าง
แล้วที่น่ากลัวคือขนมหวานขนมเข่ง
เออหนมเข่งหนมเทียนฝ้าย
สาคู โอ้
ใช่ไหม
ขนมเปี๊ยะ
โอ้โห
มาเต็มแล้วของทอดของมันเพียบเลย
หิวปะเนี่ยที่พูด
ไก่ต้มไก่นะมันต้มมาดีๆมันก็คลีนกันอยู่แล้วแล้วก็เอาไปทอดเกลืออะไรกันอีกโอ้
รวน
ยอยู่ไม่นานไงมี7-8 ตัว
ค่ะ อ่า
มาถึงเวลานะคะเราไม่รับของเลวเข้าร่างกายนะอายุเยอะขนาดแล้วความดันเบาหวานมาเยือน
อ่า
นะคะเราก็คือวิธีการของพวกเราคือดักตั้งแต่ต้นทางไม่ให้มันเข้าไปในเส้นเลือดเรา
ค่ะ
เข้าไปได้คือน้ำมันเลวน้ำมันจากสัตว์หรือออกก่อน
อือหือ
มีซั่วผัดมันไหนแป้งก็แย่แล้วนะคะแป้งแปรรูปก็แย่แล้วมีน้ำมันผัดอีกโอ้เป็นลมนะคะเราใช้ตัวไหนต้องเก๋ในการดักไขมันออก
เป็นเทศกาลกินน้ำมันเข้าร่าง ไม่ใช่นะคะ
เรารับไม่ไหวอะค่ะ
อ่ะน้ำมันเข้าร่างอย่างนี้นะคะเราต้องมีตัวดักไว้นะคะตัวเนี้ยเขาก็เรียกว่าตัวดักไขมันที่เราสองคน
นะคะ
ใช้มาตลอดเวลาที่จะไปกินมื้อหนักๆไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ของมันของทอดหรือแม้แต่แอลกอฮอล์ตัวนี้ดักได้นะคะเอาอยู่เลยตัวแบบ
ใช่ เอาเลยใช่ใช่
นี้นะคะ
ตัวสองไปอย่างไว
ตัวที่สอง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำ จิ้มแซ่บทั้งหลายที่ฟู้ดเขาแบบไหว้กล้วยอะไรด้วยนะคะก็มีจิ้มซีฟู้ดเราก็จะใช้ตัวลดบวมแบบนี้นะคะกินเข้าไปนะก่อนที่มันจะไปทำอะไรให้ร่างเราแบบผุพัง
ใช่ ไตทำงานหนัก ไตทำงานหนัก
โซเดียมอีกอะไรอีกนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเกิดอาการเลี่ยนนะคะต้องเอาพวกไขมันไปตัวนี้
ใช่ เวลาเขาไหว้
ชานะคะ
อะไรกันเขาไหว้เป๊ปซี่อ่ะอย่าไปกินรวมกับแป้งกับมันนะเจ๊งเลยเจ๊งเลย
ค่ะ ใช่คือเราต้องเลือกกินนิดนึงอย่าไปโอ้โหเขาเสิร์ฟอะไรเรากินทุกอย่างไม่ไหว
เอาน้ำหวานเข้าเอาแป้งเข้า เยอะของทอดเข้าเยอะตาย
ใช่เพราะฉะนั้นตัวล้างไขมันตัวนี้ก็ช่วยได้
นะ ใช่อย่าไปไม่ใช่กินน้ำอัดลม
สนใจตัวไหนใครสนใจตัวไหนก็พิมพ์ตัวนั้นหรือใครอยากได้ทั้งเซตเขาเรียกว่าเซต3กษัตริย์นะคะเซต3กษัตริย์แบบนี้นะถ้าซื้อเป็นเซตจะมีของแถมให้ด้วยนะคะเป็นตลับวิตามินสวยๆให้
สาม ใช่เขียนสามกษัตริย์ก็ได้นะคะหรือสามตัวดักก็ได้ถ้าพิมพ์ไม่เป็นกษัตริย์
ใช่ เกณฑ์แนะนำนะ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นกษัตริย์นี่ animal ใช่ไหมพูดถึง
ใช่เดี๋ยวเขาคิดพิมพ์ไม่ผิด พิมพ์ผิดมา
ผิดมานะคะ
พิมพ์ผิดมา
ใครสนใจนะเซตสาม
บอกว่าเธอเพียวมากค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะดีใจค่ะ
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้วนขึ้นเหรอ
ไม่ใช่เก็บเพียวเก็บว่าเหมือนเดิม <laughs> นะใครสนใจเซตนี้เอาไปช่วยช่วงจีนนะคะทุกเทศกาลอ่ะไม่ต้องตรุษจีนก็ได้ตรุษจีนแล้วเดี๋ยวจะวาเลนไทน์อีกโอ้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็เอาไปเลยทั้งเซตนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ทั้งเซตเลยอ่ะตามนี้
โอเคมา
อ่ะ เจอรี่อ่ะเจอรี่ไปได้เลย
คุณงามใจ
แล้วมา เจอรี่ขึ้นไปเลยมาตอนจบ
งามสบายบอกว่าเรียว ท่าแรกนะคะ
อ่ะ
easy walk นะเดี๋ยวทำตามเตรียมตัวนะคะ
เตรียมตัว กดให้
ถ้าละ1 นาทีนะเราจะเริ่มการเซตที่2แล้วนะคะว่าเหนื่อยไป ปึ๊บ ไป
ฮึบฮึบฮึบ
เพลงมันก็จะไม่ค่อยมีเสียงเพลงอ่ะ เนาะจริงด้วยเงียบ
ลืมละสิลืมเลยว่าต้องเปิดเพลงต่างหากเปล่า
ไม่ใช่ลืมเพราะว่ามันไม่ได้เดี๋ยวมันตีกัน
หรอ
อ่ะ
ฟังเสียงลมหายใจของเราแล้วกันนะคะเสียงกระเซาของเรานะคะ จมูกบานๆนะคะ
เดี๋ยวออกกำลังกายหรือทำอะไร อ้าว
ดูขาเรียวของเรานะคะดูขาเรานะคะ ขาเรียวอย่างนี้นะคะไม่มีเซลลูไลท์นะจ๊ะ
บอกว่า ดูแล้วเหมือนดู
หมูได้ไง
ไม่เราจะไม่ยอมเป็นขาหมูเด็ดขาด
มีตรงไหนเบียดไม่เห็นมีตรงไหนเบียดเลย
เฮ้ยวันนี้วันเด็กนี่
ใช่หลอกเด็กกันไหมเก๋
ฮะ
ไปหลอกเด็กกันไหม
ไม่เดี๋ยวบอกแล้วบอกไม่อยากเป็นเด็กดีแล้วอยากเป็นเด็กพี่มากกว่า
เออเย่สเปคผู้ชายคืออะไรคะ
เนี่ย
ต่อไปท่าสอง
อ่ะ
ไป ขวาก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฮึบ ถ้ากระโดดเอานี่ก็คือเอายันแปะหน้าผากได้เลย
ไม่อันนั้นต้องโดดไปข้างหน้าไหม
กลายเป็นวัน ไม่ใช่วันตรุษจีนเป็นวันเชียงเม้งแล้ว
ต้องโดดข้างหน้าแล้วนะ
แขนอย่างเงี้ยทำแขนอย่างเงี้ย เขาก็คิดได้นะผีจีนต้องกระโดดอย่างนั้นนะเขาคิดได้ไงเนี่ยฮะ
ทำไม
ทำไมเขาคิดอย่างนั้นอ่ะ
จีนต้องกระโดดคิด
แล้วผีทำไมต้องมุดโอ่งวะไม่เข้าใจทำไมต้องมุดโอ่ง ฮะ
ไทยมีทั้งมุดโอ่งทั้งลอยฟ้านะ
เก็บมันลงมาเอาคิดได้ไงวะ จินตนาการเลิศล้ำ ไป ลุย ลุย
ไกล10 วินาที
ไป มาดูพวกเรานะคะนอกจากออกกำลังกายแล้วนะคะความไร้สาระพี่ ดูเพื่อความบันเทิง2 1และ0
โอเค อ่ะต่อไปนะคะแตะเอาขวาก่อน ไป
ชอบนะคะถ้าชอบแบบนี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเราก็จะได้แบบว่ามุ่งมั่นกับความไร้สาระของเราต่อนะคะชอบอยากฟังโหมดวิชาการนะคะเดี๋ยวจะเอาให้หลับเลย
ไม่น่านะเอาหรอวิชา
ใช่
ไหวนะ
เจ๊ว่าเขาชอบตลกแบบเราละเก๋เจ๊มั่นใจ จังนะ ฉันไม่เชื่อว่าทุกคนจะเป็นเด็กเรียนฉันเชื่อว่าเด็กห้องนั้นแหละ
ฟังอาจจะไม่ได้นาน
ฮะ
ใช่ไหมถ้าฟังก็อาจจะไม่ได้นาน
ใช่
ชอบเราดูเราเล่นตลกกันว่างั้นเถอะ
ใช่ฉันเชื่อว่าคนไม่ออกตามหรอกนั่งหัวเราะอย่างเดียว ฉันเชื่องั้น
เก๋จะบอกว่าอะไรวะ คนตัดวิดีโออ่ะพี่สิเขายังขำเลยอ่ะ ก็เลยแบบเว้ยมันก็สนุกดี
ใช่
คนดูก็สนุกคนตัดวิดีโอยังสนุก ตกลงพี่จะออกกำลังกายกันหรือพี่จะเล่นตลก
ยิงธนูนะเดี๋ยวจะยิงไปทางขวาก่อนนะคะเต็มตัว1 0ฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบแปลงร่างนะพูดถึงท่าแปลงร่างเนาะ ฮึบ
มันไม่ใช่ท่ายิงธนูแล้วป่ะ
ตกลงมันยิงธนูแปลงร่างพุ่ง
อะไร Ranger
Power Ranger ฮึบ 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 ฮึบ
มันอยู่เรื่องของการเนาะ
ลุย ลุย เออ
เนี่ย
ใช่เขาต้องใช้ขาเยอะ
ร่างกายเยอะมันก็ยิ่ง
ใช่หลายส่วน ขยับปากด้วยเห็นไหม
เราอยากเอาท่าแขนสองท่าติดกันนะ เราลืมนึกไปนะว่าถ้าต่อเนื่อง1 นาทีแขนจะล้าขนาดไหน เราใช้แขนแบบยกขึ้น
เก๋สลับขึ้นเลยเก๋สลับขึ้นเลย
ขึ้นได้ยังไงนี่มันมาท่าที่ไหนนะ5 6มัน6กับ5ก็5เอาว่ะ เจ๊
เดี๋ยว1กับ4เอ้1กับ6สลับกันไหม เฮิบ เฮิบ เฮิบ
เจ๊ไม่ไหว
เอ้าไปเตรียมตัว
ขาไพ่หลังไป
เฮิบ เฮิบเฮิบ เฮิบ ลุย ลุย เฮิบ
แขนมาก
เฮิบ
ยิ่งยืดสุดแขนยิ่งแบบ
เฮิบ ลุย เฮิบ เฮิบ
อยากนึกท่าที่6ไม่อยากนึกท่าที่6คือ แขนหัก
ใครใช้ให้แข็งแข็งมาหลายวันละ
โห
ฮะ
เทรนเนอร์เลยทั้งวิดพื้น ทั้งแพ้ แม่
พอสวยแล้วมาขอตอนไม่สวยไม่ขออะไรอย่างงี้
บอกว่า
ปั้นเธอให้ได้ดั่งใจแล้วค่อยขอเธอ
มันมีคำขวัญ คำขวัญวะวันเด็กอะ
ฮะ วันนี้เขาเข้ากันนักข่าวอย่างว่านะโดนเด็กหลอด19 ล้านเจ๊ฟังอยู่
อ่ะเชิญ
ต่อไป ชูไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะดึงลงนะคะเตรียมตัวปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ดีกว่าไหมดีกว่าขึ้นไหม ดึงลงหรือว่าค่าเท่ากัน
พยายามยกมือขึ้น โอ้ย
โอ้เมื่อวานเจ๊ก็เล่นดัมเบลนะ เจ๊นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อวานเจ๊เล่นดัมเบลนี่หว่า เนาะ แต่โชคดีนะที่เมื่อวานไม่ได้เล่นแบบหนักตัวนะคะในการเล่นแขนไม่งั้นวันนี้ตายยกไม่ขึ้น
สู้เขา ใกล้แล้ว
เดี๋ยวรอบถัดไปเดี๋ยวติดกันอีก ตายกว่าเดิมตายกว่าเดิมลุมนก
แกล้งเนี่ย
หลอกนะ หลอกเธอนะ
แกล้งกันชัด
นี่ถ้าสลับท่าหนึ่งมันก็ติดกันสามท่าดิ
ๆออกไหม เอาเป็นท่าสองมา
ใช่
โอเค โอ้ ไหลร้อนเลยจ้ะตอนนี้นะไหลร้อนไปเลยค่ะวันนี้อ่ะมาสิเบรก ครบแล้วไง
เบรก
อ่ะ
ยังอยู่
มันตั้งเกิน อะไรแรกก็ทีแล้วเซตที่สองยังเลือกอีก
ทำไมเธอตั้งเกินล่ะ
เหนื่อยมาก
มันขึ้น6แล้วนะเนี่ย
เหนื่อยจริงที่ใครยังอยู่ทำตามบ้างเนี่ยขอเสียงหน่อยสิ
ใช่
ยังทำตามอยู่ไหมบอกเลยวันนี้เล่นนะได้ทั้งตัวจริงนะไหลเลยร้อนไปหมดเลยตอนนี้นะคะ นี่เล่นทั้งก้น ขา ทั้งอาทิตย์เนี่ยคือก้นขาแขนเนี่ยโอ้โหแล้ววันนี้มาเจอแบบนี้เยอะเลย
เทรนเนอร์นางเนี่ย เป็นผู้ชายที่ตูดนำซินดี้ได้ชนะ
ก้นกระดก
นางส่งมาอวดเทรนเนอร์นาง เจ๊ไม่ได้มองหน้าทำไมเจ๊มองว่าทำไมตูดใหญ่กว่าเจ๊ทำไมตูดแม่งผู้ชายบ้าเลยตูดเด้งกว่าเจ๊
ต้องถามว่ากินกะละมังเข้าไปเหรอ
เหมือนแบบตูดมามากเลยเป็นผู้ชายประมาณนั้นอย่าไปเดินนะอย่าไปเดินแถวพัดพงหรืออะไรอย่างเงี้ยสีลมเลยนะ
ทุกคนจะเล็งใช่ไหม
ฮะ ขายดีมากตูดยังไงมาก
เขาบอกว่าเขามีช่อง TikTok ใช่ไหมเขาลงคลิปปุ๊บนะโอ้โห มีแต่อย่างนั้นมากด
มากด
มีโอเค ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็จะมีผู้หญิงเข้าไปหาแหละ แต่ตอนนี้เป็นเพศที่3ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เพศทางเลือก
เป็นทาง อ่ะโอเคเดี๋ยวท่าหนึ่งนะคะ Easy Walk ท่าสองเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเอาท่าที่5สลับขึ้นมาดีกว่านะไอแขนเปิดแขน
เปิดแขนไพ่
ก้าวชิดอ่ะ
ไป ใคร Easy Walk วะ รอบนี้
Easy Walk นะคะเตรียมตัวนะ
กดหรือยังกดหรือยังยังจะวิ่งไปไหน
อ้าวท่าที่หนึ่งนะคะเตรียมตัวนะ ไป
ฮึบ
เร็วเซตสุดท้าย อ้าวให้มันดูแข็งแรงหน่อย
ท่าสุดท้ายแรงเหลือใส่มา
คุณมาหลังต้องเอาลำโพงมาเปิดเพลงเหรอเนี่ย
เฮ้ยดังๆ เหมือนเขาบอกว่าเพลงไม่มีแต่อีสองตัวนี้มันมันมากเลย มันแบบไร้เสียง
ไม่ใช่สิเพจที่ยังมีเพลงเพจเก๋เนี่ยมันไม่มีเพลงในความงง เอ้าไปเร็ว
เฮ้บ เฮ้บ
คนแก่เราทำได้นะคะคนทำได้ ไหวไหมเนี่ย
อีกหน่อยนะเราต้องด่าเราแบบไม่เรียกเราอาม่าเรียกอาอีก็พอ
แล้วขออยู่ที่นั่นเลยนะ
จุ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 นะเอาหมวยอาม่าเรียกอาอี
ห้ามเลยนะ
ฮะ
ห้ามเลยนะ
ใช่
โอเค เสร็จท่าที่ห้าท่าที่ห้า
ท่าที่ห้าไพ่หลังนะเตรียมตัว ไป ป้าเพิ่งแค่ไปจิ้มนะไม่งอจิ้มนะ เฮิบ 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 ลุยลุยเฮิบ เฮิบ ลุย ลุย เฮิบ เฮิบเฮิบ เฮิบเฮิบ เฮิบ ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย ลุย
อะไรลุย
ฮะ
อะไรลุยผ้าเหรอหรืออะไร
ลุย
อ๋อลุย
ลุยเซตสุดท้ายแล้ว ไป
จริงว่ะ
ฮึบ เนาะถ้าง่อยนะแต่ไม่ง่อย ฮึบ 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 ฮึบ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 แต่มันดูเยอะนะเอ๋ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเธอมาหรือไง
มันใช่ไหมเนี่ย
อ่ะเตรียมตัว
เท้าแตะหลังเปิดมือโอเค เตรียมตัวไป
อ้าหุบอ้าหุบ
ผูผู
โผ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 
เร็ว
ลุย
นี่เราเหมือนแบบเป็นกองเชียร์นิดนึง
ใช่ ฮึบ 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 ฮึบ
เอาให้มันดึงกับแขนก็ได้เนี่ย
อันนี้เจ๊เอาสองแนบตัว
เออ
อ้าว
แนบตัวไว้
รู้สึกจะโดนต้นแขนไงอย่างเงี้ย
ใช่
ผู้หญิงสวยเข้าไว้นะคะปล่อยให้ผู้ชายโรยลาไปนะคะเขาจะได้แบบเดินกับเราเหมือนคบกิ๊กนะคะ ใช่เหมือนหลอกเด็กอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเขาแก่ไปเขาอยากจะกินเหล้าเขาจะบอกว่าเลยปล่อยให้แก่ไป เราก็มีหน้าที่ทำประกันชีวิตให้เขาเยอะทำอาหารหวานๆให้กินอาหารมันๆให้กิน
นี่ตกลงอยากอยู่กับเขาหรือว่าอยากเขาไปก่อนเนี่ย อยากอยู่กับเขาหรือว่าจะให้เขาไปก่อน
แล้วอยู่ที่ของเขาไงคะ
โอเคอ้าว
ต่อไป
คุณคำนี้ถึงก็บอกว่าชอบ
ใช่ไหม
ทำปก
อ้าวไปฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ลุยลุยลุย
เขาเรียก
ฮึบ
Power Ranger
ฮึบ Power Ranger แปลงร่าง
เขาต้องทำหน้าจริงจังด้วยนะใช่
เหมือนเป็นแบบเป็นมนุษย์เลยนะ มนุษย์ไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ฮึบ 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 ฮึบ
ไม่เหนื่อยหรอพูดตลอดเลย
ฮึบ ฮึบเหนื่อย คึกอยู่คึกอยู่
อ๋อคืออยู่
จริงๆนี่นะเคยสามท่าชูแขนตลอดติดกันนี่เป็นเลยเนี่ย ดีน่ะมีเว้นเนี่ย
เออ
เฮ้บ เฮ้บ
ใช่
เมื่อวานเล่นแขนกันเนี่ยลืมไป
ลืมไป
เล่นแขนกันนี่
วันนี้คงเฉยๆมั้งเนี่ย
เฮ้3 2 1แล้ว0
โอเค ต่อไปท่าที่ ห้าก็คือท่าที่สองเมื่อกี้เนาะ
ใช่
โอเคอ่ะ9 ทิศ
ในติดจับคิดไอเดียเลยอะเจ๊เห็นแบบ อันเก่านะที่เขาแบบสสสเขาให้สินใจหงไทยอะทำเป็นคลิปทำเป็นหนังสั้นอะ
ค่ะ
ใช่เขาบอกผู้หญิงคนนี้ทำไมแต่งงานกับผู้ชายเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะ
อืม
แล้วเขาไปโดนเข้าเครื่องจับเท็จแล้วเขาไม่ได้ฆ่าสามีอะ
อ่า
แต่งกับสามคนไหนสามพี่ตาย ตายหมดเลย
อ๋อ
ตายสามเลย
อ่า
แล้วเขาก็มาเฉลยตอนหลังว่า ผู้ชายพวกนั้นมีเมียน้อยหมดเลยก็เลยแบบเป็นปมว่าเขาฆ่าสามีเพราะว่า อะไรนะมีเมียเพราะว่าตัวร่างกายเลยไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยไม่ได้วางยาใหญ่จะแบบกินข้าวอยู่หัวใจวายตายอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ของสุขภาพของผู้ชายเอง
ใช่แต่สิ
ไม่เกี่ยวกับผู้หญิง
ใช่แล้วตอนหลังสินใจหงไทยเขาบอกว่าไม่ต้องวางยาหรอก เค็มเข้าไว้หวานเข้าไว้มันเถอะนั่นแหละเจ๊เลยมันเจิดไอเดีย
อ๋อน่าเกลียดอ่ะ เอามาสุดท้ายแล้วแขนขึ้น
ค่ะ
kick back
อ้าวไป โชว์ ไป เขาก็เลยบอกไว้ว่าตกลงสินใจหงไทยอ่ะเขาตั้งใจฆ่า มีกิ๊กปุ๊บเขาจะเริ่มทำอาหารเค็มแล้วพูด เค็มหวานมันแล้วคือคนเราอ่ะกินไปเรื่อยๆมันจะลิ้นด้านนะ มันจะลิ้นด้านไม่รู้สึกมันเค็มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเขาก็จะเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบแตกมันไม่ก็หัวใจวายตายเขาบอกไม่ต้องวางยาพิษหรอกเขาเฉลยตอนท้าย นี่เราไม่ได้สอนใครในนี้นะเราไม่ได้สอน เราไม่ได้สอน
นะวิไม่ได้สอน
อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะอย่าไปทำ ไม่ได้สอนไม่ได้สอน แต่ฉันทำอันนี้ไม่ได้เพราะฉันไม่ทำกับเขาฉันใช้นี้ไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวเขาไปใช้กันนะบาปกรรมลงฉันแล้วทำไงดีเนี่ยเก๋
บาปกรรมเลย โค้ชซินดี้
สอนใจสอน
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะโหวัน